บรรยากาศท้องฟ้าสดใสนะคะ เช้านี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมหนาวมาแล้วนะจ๊ะ ยายทุจ้า <laughs> ท้องฟ้าสดใสนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงไก่ขันด้วยค่ะ ธรรมชาติค่ะ